สี ขึ้นไปแล้วครับอยู่ที่เบอร์10ไหลขึ้นเบอร์12เบอร์2เอาครับเบอร์9โรงเรียนเทพนรรัตน์ได้บอลมาวางบอลหมุนบอลครับคืนให้เบอร์7เบอร์7ออกมาให้เบอร์8ครับ เบอร์8วางบอล ต่อเบอร์7ได้บอลครับ
บล็อกบล็อกบล็อก
เบอร์ 7 จิ้มเลยครับติดเบอร์12ของศรีบุญญาศรีบุญญาสีชมพูครับล็อกมาครับมาติดมันหน้าติดเบอร์7ครับติดนะครับ7ได้บอลครับ
บล็อกไว้
เอาครับเบอร์11ได้บอลมาที่เบอร์14ติดเทพนรรัตน์เบอร์9พุ่งชิงกันแล้วตัวเบอร์10ศรีบุญญาติดเบอร์10อีกแล้วเบอร์10เทพนรรัตน์ได้บอลอยู่ครับ เอาครับหมุนครับหนึ่งรอบไหลไม่ไหลคือบอลมาอยู่ครับปาบอลมาที่เบอร์9เบอร์9ไม่ทันครับลูกนี้ ครับลูกเกมสวยงามครับเบสิกทั้งของทีมแน่นนะวันนี้เอาเบอร์9ได้บอลเบอร์8เบอร์8ครับเบอร์8บอลครับได้บอลไหมครับเบอร์8ติดเบอร์12 12ได้บอลมาที่เบอร์7เทพนรรัตน์เบอร์9เทพนรรัตน์ที่ว่าโอ้โหติดครับเบอร์
ให้ว่อง
5 เบอร์12ได้บอลมาครับเบอร์12สีไหลมาที่เบอร์14เบอร์14ยิงครับโอ้โห ลูกนี้ครับโรงเรียนศรีบุญญาสอนยิงไม่
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ยิงครับลูกนี้ติดครับ โรงเรียนศรีบุญญาสอนเบอร์5ให้เบอร์14ติดเบอร์8เทพนรรัตน์เบอร์8ไม่ทันครับลูกนี้ ครับเทพนรรัตน์ได้บอลอยู่ให้เบอร์7 ครับ
บัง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 
เบอร์ 7 ฉีดยาครับไปแล้วยิงครับโอ้โห
คนหลังอ่ะ
สูงไปนิดเดียวครับ สูสีครับยังเล่นกันได้อยู่ โรงเรียนศรีบุญญาสอนฟ้าไกลมาให้เบอร์14ติดเบอร์5ได้บอลครับเบอร์12ยิงครับโอ้โหห่างไป
ดีดีว่อง
ครับ
เบียร์บน
แต่ได้เบอร์7ครับ
ถูก
ถ่ายบอลมาไว้เบอร์8ติดเบอร์ประตูตอนกว้างยาวมาติดเบอร์10เทพนรรัตน์ครับเบอร์7ปล่อยไม่ทันครับลูกนี้ เบอร์5ศรีบุญญาสอนบอลมาเล่นไม่เล่นครับไปเบอร์12เล่นเบอร์2จิ้มไปเบอร์10ไม่ทันครับลูกนี้ออกไปครับ ครับไม่เล่นครับเบอร์7ขยับ วางยาวมาวางให้เบอร์8ติดเบอร์5ศรีบุญญาให้เบอร์10ไม่ทันครับลูกนี้7
เบียร์บนเบียร์
เบอร์7ให้เบอร์10เบอร์10ถึงบอลครับไหลไปที่เบอร์7เบอร์7ดูซ้ายดูขวามาหาใครไม่ได้ครับ ทีมออกไปครับไม่มีเพื่อนที่จะให้ครับ โรงเรียนศรีบุญญานุสรณ์เบอร์12ไม่เล่นครับให้เบอร์5เล่นเบอร์5เบอร์5แต่ง่ายๆเบอร์12เบอร์2ล็อกครับลงเบอร์9ไม่ได้ เบอร์2ได้บอลเล่นอีกแล้วศรีบุญญาสอน งัดบอลโดมาวางให้เป็น4ติดเบอร์7ครับเบอร์8
เคลียร์ไปก่อนดี
ไม่ทันครับเจอ ยังไม่มีเกมใดได้เปรียบเสียเปรียบ
ชิดเลยบ้างชิด
หาบอลมาครับเบอร์14ศรีบุญญาสอนครับได้บอลมาหน้ายิงครับติดเบอร์7ครับผมบวกมาครับ บวกวางมาไว้ครับตัวใช้ความหนาครับวางไว้ ติดเบอร์10เอาเบอร์5ได้มาติดเบอร์9เบอร์9ได้บอลมาครับวางให้เบอร์8ล็อกไว้ก่อนครับบังไว้ครับเบอร์9โอ้โหลงไปดูครับสวยงาม เบอร์2ยิงยาวมาวางให้เบอร์5ติดเบอร์7เทนรัตน์เทนรัตน์เบอร์7ได้บอลอยู่ได้มา10เทนรัตน์ครับ ศรีบุญญาสติดเอฟเอาแล้วครับเทนรัตน์ไปแล้วครับไม่ส่งครับลูกนี้ยิงครับโอ้โห
ดี ไปโต๊ะกับเร็ว
ได้ไปเยอะจริงมากครับเบอร์14เบอร์4ไหลบอลมาไปที่เบอร์5
โถ่เอ้ยบอม
โอ้โห
ไอ้บอมลงมาเร็ว
ตอนนี้กองเชียร์ครับข้างครับ
ดีดีดี
ทางสตาฟโรงเรียนศรีบุญญานุสรณ์ถอยหลัง2 ก้าวนะครับถอยหลังเลยครับ
ถอยหลังถอย
ศรีบุญญาสอนเล่นบอลต่อไปได้เบอร์10เบอร์10คืนเบอร์12เบอร์2คว้างยาวมาเบอร์14ไม่ทันครับผู้สองตูรับไม่ได้ ครับเทพรัตน์เปิดบอลยาววางให้เบอร์8เบอร์8ผูกเชือกรองเท้าอยู่ครับเพิ่งลุกขึ้น เอาครับเบอร์10เบอร์10ไม่เล่นเข้าไปเบอร์7เล่นครับเบอร์7ทำไงเบอร์7จิ้มครับเลยโอ้โห เรื่องตามตู้เซฟพักสนามบุกอยู่2นาทียิงกันเบอร์9ไม่ได้ครับเบอร์5เบอร์8เบอร์9ยิงติดเบอร์14ติดเบอร์10เอาครับเบอร์10ลุกมาถึงยอดครับยิงครับติดตัวมันเบอร์7ได้บอลมาของเทพนรัตน์
เมื่อกี้จะรอดด่างแล้ว
โอ้โหเกมไวมากครับตอนนี้ เกมเร็วครับเกมเร็วครับเบอร์10เอาเบอร์10ศรีบุญญาสอนยิงติดเบอร์12เบอร์2มาให้เบอร์10เบอร์14ไหลบอลยาวมาเบอร์5ไม่ทันครับเบอร์7สกัดออกไป4เบอร์4ขึ้นเบอร์10เบอร์10ไหล14อีกรอบหนึ่งแล้วก็ชิงมาเบอร์10ยิง เบอร์10ครับ เอาครับโค้ชบอกเล่นกัน2คนเราต้อง3ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ
บังบังบัง
เทพนรรัตน์ครับหวังว่าจะทวงตัวขึ้นแต่ยิงครับตรงนี้โอ้โห
ไปไปไป
คู่ต่อไปนะครับโรงเรียน สแปดยิงครับติดผู้สามประตูโดยเบื้องเล่นต่อได้โอ้โหเป็นการฟาวล์นะครับของผู้เล่นอีกชุดหนึ่งครับ นะครับมีผู้เล่นหลายคนให้ตัวเลือกเยอะครับ ส่งอีกชุดหนึ่งลงมาแล้ว โรงเรียนเทพรัตน์ยังใช้ชุดเดิมอยู่ ยิงครับเลยโอ้โห พูดได้คำเดียวครับเสาช่วยอีกแล้ว ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าวันนี้วันอาทิตย์นะครับเสามาทำไมวางบอลยาวมาครับติดเทพรัตน์เบอร์7เบอร์7ให้เบอร์11ครับหมูบิน หมูบินยิงโอ้โหไม่ทันครับลูกนี้ติดเบอร์9เอาครับตอนนี้ครับผู้สาตูเล่นลูกเตะมุมครับ ผู้สาเทพรัตน์เล่นบุกใหญ่ครับหวังจะตีเสมอให้ได้ ลมแรงครับวันนี้ลมหนาวเอา
ไม่อยู่มะ
เข้าครับลูกนี้ เบอร์ให้เบอร์
คุยกันมาให้กันเล่นหน้า
7ล็อกมาให้เบอร์10เบอร์ 10ล็
ไม่ใช่มันไอตะวันมันตามไม่ทัน
อกดึงมาครับ เอาโดยเบอร์10เบอร์2 ทำเรื่องประตู
ตะวันมันไล่ไม่ทันไล่พวกนี้ไม่ทันเนี่ย
เตะยาวมาวางให้เบอร์8เบอร์8จับ
ประตูรับดี
โอ้ ยมือเดียวเสียได้ครับจับบอลไม่อยู่
ต้องให้มาเล่นเหมือนเดิมอ่ะ ไอ้บอม
เอาไปครับเบอร์8โอ้โห
บอมลงมาที่เดิมตะวันขึ้นไปดิ
บอลไม่รับเต็มครับ เรามาให้เบอร์12
กันมานี่กันตัวนี้
เอาครับ
ตะวันขึ้นไปตะวันขึ้นดิ
เบอร์ 7 ได้บอลเทพรัตน์
ค่อยๆชิ่งอย่าไม่ว่างอ่ะดักแค่นั้นแหละเก็บ
เทพรัตน์เทพรัตน์ เปิดมาให้เบอร์8เบอร์8ดึงบอลแล้วตัวหลบสองแต่ไม่ติดเบอร์
เคาะง่ายๆดิบอมเคาะให้ข้างเราอ่ะ
5 ครับ มือยาวมาไว้เบอร์8อีกแล้วตอนนี้ได้ลูกปืนครับเบอร์11 โอ้โห
รับ
ตัวใหญ่ไปนิดครับเบอร์8เบอร์2ลากมาไปเบอร์10เบอร์10เปิดมาเบอร์5ผู้สามตัวแล้วไม่ได้ เอา
โอ้
เอาไม่ได้
ยตะวันมันช้า
เปิดบอลยาวมาวางเบอร์ 8เบอร์8เอ้ยโอ้ย
มอง
เรียกกันหอกหักไปแล้วครับตอนนี้หอกไม่มีหอกหักไปแล้ว
ไป
เบอร์ 10เอาไปแล้วไปแล้ว
เอา เล่นไปฟังเสียงกรรมการ
ไปว่าเลยเบอร์10สิงห์บุรีสอน
ฟังเสียงกรรมการอย่างเดียว
บอลก็เบอร์10ทิ้งมาเป็นเบอร์7เอาแล้วตอนนี้บอลถูกยิงเอาแล้วเบอร์5ยิง ติดเบอร์8เทพรัตน์
สกัดไปก่อน
มาติดเบอร์5เบอร์5ให้เบอร์5 ไปกับเบอร์ 5 เบอร์5 ติดเบอร์ 10เบอร์8ฉีกตัวมาครับตอนนี้ไม่ได้ครับเบอร์
ไม่อะไรตะวันมันแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ วางไป 3-1เอาวาง
2 เบอร์2ก็ให้เบอร์10เบอร์10ยิงโอ้โห โรงเรียนครับ
นี่แหละมึงเล่นนิ่งๆอย่างเงี้ยเล่นให้เป็นระบบดิ
โรงเรียนศรีบุญญาสอนทำเกมขึ้นมาแต่เป็นเกมไว้แล้ว
อย่าไปนวล
พอจังหวะเดียวขึ้นไปเลย
กับลูกของไทยรัฐ แต่อย่างสวยงามเทพรัตน์ยิงยาวติดเบอร์ 14เบอร์11เบอร์11เบอร์11ครึ่งบอลครับโอ้โห
ไอตะวันไม่ต้องลง เล่นต่อดิ บังไว้บังไว้
โอ้โหติดเบอร์5
กันถอยมาเอาตัวนี้ตะวันเวลาขึ้นดูเบอร์8ด้วย
นะครับ
ว่างดูเบอร์8 ว่าง
ความสามารถของเด็กไทยในวันนี้ครับ
กันทางบอลไปดิว่างตัวหน้าไปดิ
ตำแหน่งดีครับวันนี้ทั้งสองทีม
คนเดียว
ยิงครับชนคานโอ้โห บอลครับบอล
ได้เหรอลูกเส้นน่ะ ลูกข้างอ่ะ
บอลยังไงครับบอล
ยิงได้เหรอ
มาแล้วครับ เอาครับเบอร์12เล่นตัดเส้นริมเส้น
เล่นให้ช่วยบอม
เบอร์2ออกมาให้เบอร์14เบอร์14เปิดติดมา5เบอร์8ยิงเล
โอ้โหแฮนด์นะ
ย ติดผู้รักษาประตู
เหยียบบอลไว้เล่นกัน
ผู้รักษาประตูโรงเรียนศรีบุญญาสอนถือว่าเหนียวมาก
ตะวันบนตะวัน
เบอร์7 ได้บอลครับเบอร์7เปิดยาวมาผู้รักษาประตูอีกแล้ว
ไป
วางไม้เบอร์10เบอร์10จิ้มไม่เบอร์5
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ดักเอา
ไอ้บอม
คิดตัวนี้
บอมไม่ต้องขึ้นดิ
นี่เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับของรุ่น10
บอมไม่ต้องขึ้นแล้ว
ปีเปิดมา
เขียนไปก่อน
ได้เบอร์เอาเลยคุกคิกเอาเบอร์เทมารับเตะออกไปก่อน
บอม
ในเกม
บอม บอมอยู่หลังสุดเลย เดินอีกบอมเมยเมอเดินอีกเดินอีก
โรงเรียนศรีบุญญาสอนได้เบอร์12เบอร์2ครับมาเบอร์10
โอ้โห
ติดครับผู้สามตัวเตะไม่ได้ครับ
ชิดตัว ชิด เบอร์11อ่ะ
โรงเรียนศรีบุญญาสอน ตัวผู้เล่นครับทุกคนมองมีความสามารถหมดครับแต่ตอนนี้เทพรัตน์เด็กแต่ละคนก็มีความสามารถสูสีกันครับลูกนี้เบอร์มาเบอร์4ยิงติดประตู
การยืนการยืน ลงให้ไวลงให้ไวดูตัว
ลูกโจ มองเบอร์8อยู่ไหนเบอร์8อยู่หน้าเปิดมาติดเบอร์
ตะวันไม่ต้องลง
นั่นแหละเก็บก่อนเก็บ
5 เบอร์ 10จับบอลได้ เบอร์8 มาช่วยเพื่อนทันนี่
มันช้าดิ
มันจะเข้า
แน่นอนครับวันนี้ หวังที่จะเป็นแชมป์ไม่ได้ครับวันนี้
ต่อสู้ในเขาอีก
เอาเทนรัตน์เบอร์11โดนเบอร์5มาเบอร์14เบอร์10ติดติดลูกประตูโอ้โห
ไอ้แม่เอ้ย
มันไม่ส่งจังหวะแรก
คือจบลูกเสาโตครับทั้งมือทั้งเท้าครับวันนี้ เราวิ่งนะครับ
ไอ้ปอมลงให้ไวนะปอม
ตักเราวิ่งนะครับ เบอร์2ยิง มายิงไม่โดนเบอร์10เบอร์10เทนรัตน์ล็อกมาเบอร์10เบิ้ลมาติดเบอร์12
เบอร์8เบอร์8
บอมทุก
ตอนนี้ครับเทนรัตน์ครับทำเกมบุกขึ้นมาอย่าง
บอมตามบอมกันลงมาช่วยหลังกัน
หวังว่าจะทวงประตูคืนตีเสมอไม่ได้
ไปดิ
ว่องไปว่องไปเล่นเลยว่องเล่นเลย
ติดเบอร์ ติดเบอร์12เบอร์2ส่งให้เบอร์10เบอร์10เบอร์12เบอร์5ยิงติดเบอร์7เบอร์7ติดเบอร์12 12ยิงติด
เออโอ้ย
โอ้โห
ฮัลโหลครับ
ตรงนี้ครับ บอลยังคุกคิกคุกคิกกันอยู่ตรงนี้ครับ
ครับผมอะไรนะ
โรงเรียนศรีบุญญาสอน
ครับว่าไงครับ
ยังบุกต่อเนื่องอีกนิดนึง
อ๋อครับครับครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะบอลกำลังชิงอยู่
เวลาตอนนี้ครับเหลือเวลาอีก5 นาทีนะครับ
รอแป๊บนึงนะ ครับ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 
บอลมาแล้วบอลมาแล้วผู้รักษาประตูครับ บอลอยู่ในสนามนะครับ
เบียร์เข้าไปเล่นเบียร์เข้าไปเล่น
โรงเรียนศรีบุญญาสอนได้เล่นจากเส้นริมเส้นโมครับมาเบอร์10ผู้รักษาประตู
ไอ้ไร กันไปดิ อะไรวะ
เป็นมาที่เบอร์
ดีนั่นแหละ
ให้ชัวร์เลยให้ชัวร์
8โอ้โหเบอร์5 ครับจับบอลทิ้งเลย
ดีดีบอมดีแล้ว
ไม่ต้องตาม
ตามดูตามตัวตามตัวว่องดู
เบอร์11ครับไปเล่นเข้าไปเบอร์7 เบอร์ 7 จิ้มยาวมาโอ้โหเบอร์5นี่ตัวเล็กครับแต่แจ๋วครับ
ไปแล้ว นี่
จะมองเขาประตู
สามารถสกัดออก
เบียร์ไม่ต้อง
ปอมอย่าลนดิปอม
ไปได้
นิ่งๆอยู่ดิ
นั่นแหละ อะไร
นักกีฬาโรงเรียนศรีบุญญาสอนครับรบกวนถอยหลัง1 ก้าวนะครับนักกีฬา
ตามเบอร์11 ตามเบอร์11นักกีฬาถอยมา
ถอยหลังไปนะครับรบกวนนิดนะครับสตาฟโค้ชดูนะครับผู้ตัดสินวิ่งไม่ได้นะครับ
ไปแล้ว
ถอยหลังนิดนะครับ
2แล้ว
นิ่งๆดิ
เอาแล้วครับเบอร์5 มา
โอ้จับยาวอีก
เบอร์ทำไปได้
มันจะแหลมขึ้นไปทำไมปอม
ให้เบอร์7หรือไม่เบอร์7ติดครับลูกนี้
ดีดีว่อง
เห็นไหมมันลงมาไม่ทันเห็นไหม
ไม่ชัวร์ก่อน
ตามผม
ดูตัวอย่าเมยดูตัวตะวัน
ยิงยาวไปยังไง11ยิงโอ้ย ยาวครับอีกเป็นการแลกเกมมาแล้วตอนนี้ เอาแลกกันแล้วตอนนี้ครับ
ไอ้ว่าไอ้บอมนี่ไอ้บอมบอกว่าไงไม่ชัวร์ว่าไง
ไม่มีอะไรจะเสียครับโรงเรียนเทพรัตน์ เหลือเวลา 3 นาทีต้องเอาประตูคืนให้ได้
หลัง
แม่ยาย
เอาครับ
เดี๋ยว
โรงเรียนเทพรัตน์เปิดยาวมาติดผู้ประตูเปิดยาวมาเบอร์7เบอร์7เทพรัตน์ขึงบอลหมุนขึงบอลไว้ยิงโอ้โห
จับใช้มือ
ติดเบอร์12เบอร์2เรียนศรีบุญญาสอน
ไอ้บอลตัดสินใจเลยอย่างเลี้ยง
ถือว่าทางบอลดีครับวันนี้
นี่
ยังไม่พลาดครับ
ตามไปตามไป
เบอร์8เทพรัตน์ยังขยับยิงครับตรงนี้โอ้ย โอกาสมีครับ แต่ดวงยังไม่
ช้าช้าอยู่ช้า
ครับ
ช้า
ช้าก่อนช้าก่อน
ตัวเล่นตั้งเยอะนะ
สองเอาบอลไปที่เบอร์12
วางยิงวางยิง
บอมไม่ต้องขึ้นบอมไม่ต้องขึ้น
เบอร์ 12ครับ ถ่ายบอลให้เบอร์5ติด
รักษาตะกออย่างเดียว
เอาเบอร์11ติดเบอร์5เบอร์
เออ
เตะออกไปครับตรงนี้
ไม่ต้องขึ้นแล้ว
เอาครับตอนนี้ครับ
เบียร์ตัวบนตัวบน
โรงเรียนยังสูสีครับจิ้มตรงนี้นะครับมองไปเห็นครับโอ้โห
ไอ้ปอมไม่ต้องขึ้นปอมอยู่หลังเนี่ย
วางบอลยาวมาให้เบอร์10 เบอร์10บอกว่าบอลเอาบอลมา
เฮ้ย รักษาตะกอไม่ต้อง
โรงเรียนเทพนรรัตน์ได้เล่นบอลเบอร์7
บอมติดเลยบอมติดเลยบอม
เบอร์ 7มองไปครับจิ้มยาวมาติดเบอร์10 โรงเรียนศรีวิทยาสอง
เก็บเบียร์ ยาว
เบอร์10ศรีวิทยาสองดึงบอลลงมาหนึ่งตัวแล้วจิ้ม
โอ้ย
เอาไม่เอาไม่ลงมาดิลงมาดิ
เอาครับ
กันอยู่กลาง
ครับมองหน้าทำไมครับอย่ามองครับผมกลัว เอาแล้วครับสนามครับเห็นครับมาที่เอาเบอร์10ได้บอลครับโรงเรียนเบอร์8มาเบอร์8ตรงครับ
ไปไปไปช้าไว้ช้าไว้
เบอร์
กันลง
นี่ โรงเรียนศรีวิทยาสองขึ้นมาเร็วเบอร์10เบอร์10คุมมา2ยิงเองติดตัวประตูเบอร์7ได้บอลเทนวัฒน์เปิด
ปล่อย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 
ปล่อยนิ่ง
เอาตอนนี้เริ่มดึงเวลาครับเริ่มไม่เก็บบอลเริ่มไม่อะไรแล้วครับ
การโล่งนะ
แต่บอลกลับมาเร็วครับไม่ต้องห่วงครับเจ้าภาพบอลเร็วอยู่แล้ว
ตะวันลงมาทำไมตะวัน
เปิดบอลมาครับเบอร์14เบอร์4ไหลบอลให้เบอร์ 5
ฉีกไปดิลงมาทำไม
เบอร์5 มองซ้ายขวาเบอร์5โดนเบอร์10เบอร์10ล็อกติดเบอร์8ครับ เบอร์8เทนวัฒน์ได้เล่นบอลไม่เล่นครับให้เบอร์7 จิ้มยาวมาที่เบอร์ 11เบอร์
บอมเบอร์ 8ไว้บอมเบอร์8
ไปไป
11 บอลครับ เอาเบอร์11บังบอลไว้เบอร์11เทนวัฒน์โอ้โหลูกนี้ครับมีความใหญ่ครับ
ดีดี บอมบอม
โรงเรียน
ดูตัวดูตัว ตะวัน
เปิดจิ้มครับ เข้า
ปล่อยปล่อย
เนี่ยไม่ดูตัวเลยไหม
เป็นยังไงครับ
เอาไม่เอาไม่เอาไม่
มองไม่เห็นครับผมก็มองไม่เห็นครับ
เบียร์เราไปค้ำไว้ค้ำเบอร์8ไว้ค้ำเบอร์8ไว้
หน้าประตูครับ มีอะไรกันไม่ทราบ
เบียร์ยิงค้ำเบอร์8ไว้
ทีเดียวทีเดียว
ใจเย็นครับไม่เป็นไรเล่นต่อไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหลือเวลาอีก1 นาทีครับ
กัน กันไม่ต้องแทงขึ้นสูงไม่ต้องแทงขึ้นสูงอยู่งี้
ดูบอลมาเร็วเลยครับเทพนรรัตน์ครับต้องการเอาประตูคืนได้
เบียร์นี่ทำไอ้นี่ไว้
ดูดีครับเทพนรรัตน์ครับ จิ้มยาวมากครับประตูโอ้โห
ไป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 
ออกไปครับโรงเรียนศรีบุญญานุสรณ์ทำเกมขึ้นมาใหม่โดยการเข้าประตู
ไปค้ำไปค้ำไปค้ำ
ครับตู้วางให้เบอร์10เบอร์10ได้เลยครับ สรุปนะครับรุ่น10 ปี โรงเรียนศรีบุญญานุสรณ์ได้อันดับที่1โรงเรียนเทพ